สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะอยู่ในสวนกันเช่นเดิมนะคะ ยามเย็นค่ะวันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆกันอีกแล้วนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ หนูมีคลิปลงให้ชมทุกวันเลย แวะเข้ามาชมบอนสีสวยๆก่อนได้ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาไปชมแม่พันธุ์ด้วยแล้วก็ต้นลูกด้วยนะคะ สนใจพันธุ์ไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ใครสนใจบอนสีก็มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครไม่สะดวกโอนก็สามารถสั่งแบบปลายทางได้ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาลูกไม้เมล็ดของพ่อนะคะ นี่เขาก็จะมีหลากหลายทรงใบเลยนะคะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ แต่ตัวนี้ผ่ามานิ่งแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีแบ่งค่ะ อยู่ที่ราคา สี่นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ตรงสะโพกใบตรงนี้ค่ะ มันจะบีบเข้าหากันนิดนึงนะคะ สวยมาก เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ สีสวย แล้วก็ใกล้ๆกันนี่จะเป็นต้นแม่ของเศรษฐีเงินล้านนะคะ เศรษฐีเงินล้านหรือปราสาททองด่างนั่นเอง สีแจ่มนะคะ ไม้ตัวนี้ก็สีเหมือนปราสาททองทุกอย่างเลย แล้วก็ป้ายมานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นนางเกาสุริยานะคะ นางเกาสุริยา ตอนนี้จะมีกระถางสี่นิ้วแบ่งนะคะ ต้นละสี่สิบนะคะสำหรับนางเกาสุริยาค่ะ พอโตขึ้นเม็ดอ่ากัดชมพูนะคะ พื้นใบ อันนี้ก็ทองทองอุไรนะคะ ตัวนี้นี่ ทองอุไรจะมีแบ่งสี่นิ้วนะคะ เป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีแบ่งสี่นิ้วต้นละอ่าเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับทองอุไรนะคะ นี่ข้างๆทองอุไรนี่จะเป็นโพแก้วทั้งหมดเลยนะคะ แต่เป็นโพแก้ว อ๋อ อันนี้ไม่ใช่โพแก้วนะคะ เดี๋ยว หนูติดชื่อไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองพลนะคะ เมืองพลนี่จะเป็นไม้ใบกลมนะคะ พอโตก็จะกัดสีชมพูแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนเด็กๆสีจะออกแบบว่ามืดๆนะคะ เหมือนตรงขอบเขาเนี่ยค่ะ จะยังไม่กัดเม็ดมานะคะ อันนี้บรรดาแม่พันธุ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าสีกาญจนาโพทองนะคะ สีกาญจนาโพทอง ไม่ได้พามาชมนานเลยนะคะ สวยมาก ตัวนี้เป็นไม้ใบยาวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเสน่ห์ดารานะคะ เวลาโตเต็มที่เม็ดก็จะขึ้นทั่วใบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบไม่ด่างนะคะ เม็ดจุดๆแดงๆนะคะ ทั่วใบเลยนะคะ ตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา แปดสิบบาทนะคะสำหรับเสน่ห์ดาราแบบไม่ด่างนะคะ คือนอกจากเขาจะกัดเม็ดแดงสังเกตที่พื้นใบเขาก็จะกัด ออกแดงๆด้วยนะคะ ไม้ตัวนี้ อันนี้จะเป็น อ่าน่าจะเป็นนพเก้าแผงนะคะ นี่ค่ะ ทรงใบนพเก้าเขาจะออกผิวๆนะคะ นี่อันนี้สีเลิกงามเนี่ยค่ะ หนูไม่ได้พามาชมสักทีเนื่องจากจอมเขานะคะ มันมันยุบนะคะ เพราะว่าผ่าไปนี่ สีเลิกงามค่ะ เวลาโตขึ้นเนี่ยค่ะ เขาจะกัดแดงนะคะ เนี่ยกัดแดงได้ทั้งใบเลยนะคะ ที่ด่างก็ด่างที่แดงก็จะกัดนะคะ นี่ตัวนี้ใครสนใจนะคะอ่าเดี๋ยวหนูพาไปชมอีกทีหนึ่งนี่นะคะ สีเลิกงาม เนี่ยค่ะ กัดสวยมากนะคะ ทั้งกัดทั้งป้ายนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆเขาจะเป็นแค่เขียวป้ายนะคะ สีเลิกงามค่ะ อันนี้ก็ชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีป ป้ายด้วยกัดด้วยนะคะไม้ตัวนี้ ชินบัญชรนะคะ ชินบัญชร อันนี้ก็จะเป็นพญามุจรินนะคะพญามุจริน เป็นไม้กาบนะคะ โตช้าหน่อย แต่ว่าเวลาโตกัดเต็มที่เนี่ยจะกัดออกสีชมพูนะคะ อันนี้ก็แหลมทองนะคะ แหลมทองก็ตอนนี้มีแบ่งนะคะ ต้นละห้าสิบบาท ใครสนใจนะคะ แหลมทองจะเป็นไม้ที่กัดสีนะคะ ตอนเด็กออกเขียวนะคะ นี่อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ มันจะป้ายออกม่วงๆหน่อยค่ะ โทนเข้ม นี่อันนี้เป็นใบหอกนะคะ เป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะ นี่ไม้เมล็ดนะคะ ยังไม่ได้ผ่าได้ทำอะไรกับเขาเลย ใบแข็งมากเลยนะคะ นะคะ บางทีก็จะมีไม้เมล็ดที่เอามา ผสมนะคะ แล้วก็เก็บไว้ผสมดอกอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้สายพันธุ์เขามีความหลากหลายขึ้นนะคะสำหรับพวกไม้เมล็ดนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกไม้นะคะ เป็นไม้กระดูกค่ะ โซนนี้นะคะ นาลีบูรพานะคะ นาลีบูรพาก็ตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วแปดสิบบาทนะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูค่ะ ตัวนี้ นี่ค่ะใบหอก อันนี้หอกเหลือบนะคะ แล้วก็จะมีแอบสะกิดด่างกลางใบนะคะ นี่นะคะ สีสวยมาก อันนี้หนูมีแบ่งออกไปแล้วนะคะ ชุดหนึ่งที่ผ่าออกมานะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเลยนะคะ สีสวยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นใบหอกใบไผ่ นี่ก็จะไว้โซนใกล้ๆกันค่ะ เพราะว่าไม้พวกนี้จะฟอร์มไม่สูงใหญ่นะคะ จะเน้นเป็นพุ่มมากกว่านะคะ อันนี้ดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์เดี๋ยวพาไปชมต้นที่มีแบ่งนะคะ ดารานพรัตน์ อันนี้ชมพูพานค่ะ นี่อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะ มีความหลากหลายนะคะ บางอันก็ใบกว้าง บางอันก็สะโพกแคบนะคะ ผิวด้วยนะคะ ตัวนี้ออกสีชมพูขาวนะคะ ที่เห็นเมื่อกี้ใบหนึ่งนะคะมนเทียนทองนะคะ เขาอยากมาอยู่ด้วยนะคะ สวยมาก นี่อันนี้นะคะ นกกระเรียนกลางปีกนะคะ สวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้คือเขาจะกัดได้แบบ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจับให้ดูนะคะนี่กัดได้แบบสวยมาก แล้วก็กัดขาวกัดชมพูนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้หงดารุณนะคะหงดารุณ ไม้ใบยาวค่ะตัวนี้เวลากัดเต็มฟอร์มสวยมากนะคะ เดี๋ยวถ้ามีต้นลูกนะคะหนูจะอัปเดตให้นะคะเพราะว่าตอนนี้ลูกหมดเลยนะคะสำหรับหงดารุณค่ะอันนี้ก็ไก่นะคะ นี่ไก่ตัวนี้คือกัดแบบ กัดแบบเต็มได้มากมากเลยนะคะนี่เต็มจนยันขอบใบเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็ไม้เก่านะคะ นี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในลูกไม้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูใบล่างค่ะใบล่างนะคะจะเขียวเลยนะคะตัวนี้ก็คือ กัดสีแบบเต็มมากนะคะบอนสีส่วนใหญ่ถ้าคือเราต้องเลี้ยงให้เต็มฟอร์มค่ะถึงจะเห็นต้นเต็มฟอร์มของเขาเนี่ยคือก็จะเป็นล่างเต็มของเขาก็จะสวยนะคะ เดี๋ยวดูใบล่างค่ะนี่นะคะใบล่างนี่เขียวสนิทเลยนะคะดูพอโตมานะคะสวยมาก เนี่ยค่ะ ม่วงมหาการนะคะตัวนี้มีแบ่งสี่นิ้วเก้าสิบบาทนะคะสำหรับม่วงมหาการไม้ใบใหญ่นะคะตัวนี้นี่อันนี้เนี่ยค่ะอันนี้คือฝักใกล้จะแตกแล้วนะคะแต่เราต้องปล่อยให้เขาแตกเองนะคะเพราะว่าถ้าเราไปเด็ดมันมันก็ยังแก่ไม่เต็มที่นะคะรอเขาแตกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นางสวาหะนะคะ กัดได้ทั้งใบก็จะเป็นประมาณนี้เลยออกชมพูอมม่วงนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะมันย้อนแสงนิดนึงนะคะมันเลยออกขาวๆไปเลยนะคะในกล้อง อันนี้ก็จะเป็นกันหาชาลีนะคะกันหาชาลีมีแบ่งกระถางสี่นิ้วอยู่นะคะอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทเวลากัดเต็มเนี่ยค่ะอันนี้สวยมาก นะคะกัดแบบว่าเขาจะกัดออกส้มๆแดงๆมีเม็ดขึ้นนะคะตอนเด็กสีจะออกน้ำตาลเข้มหน่อยนะคะอันนี้ใบแปลกนะคะ มีสองเขาเรียกอะไร สองครึ่งอะค่ะเขาเป็นของเขาเองนะคะ เนี่ยค่ะเท้ามหาพลนะคะเม็ดเขาสวยนะคะไม้ตัวนี้เม็ดไม้ป้ายด้วยนะคะป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบแต่เม็ดละเอียดมากนอกจากจะมีเม็ดใหญ่ก็กัดเม็ดเล็กๆเล็กๆอีกนะคะเท้ามหาพลค่ะเป็นไม้เก่าเหมือนกันนะคะตระกูลเดียวกับเท้าฮิรันพนาศูนย์เท้าจันทโชนเหมือนกันนะคะ หลวงปู่อามนะคะหลวงปู่อามอันนี้ก็เป็นไม้กัดสีนะคะตอนเด็กๆก็จะเป็นสีเขียวเลยนะคะตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะคะมีชื่อว่าหลวงปู่อำค่ะเนี่ยค่ะโซนนี้จะย้อนแสงตาลายต้องขออภัยนิดนึงนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วก็มาปะทะกับสแลนข้างๆหนูนะคะ อันนี้ก็ใครสนใจนะคะสาวโพธารามเป็นไม้กัดขาวนะคะตัวนี้ก็มีแบ่งนะคะ ตอนเด็กๆจะออกเขียวหน่อยนะคะตัวนี้จะอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะสำหรับสาวโพธารามไซส์สี่นิ้วค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณนึงในการกัดสีนะคะแต่กัดแล้วก็จะเป็นออกขาวล่างแหออกสีเขียวๆแบบนี้นะคะนี่อันนี้แม่พันธุ์บรรดา กาคาบพริกนะคะโซมนิดนึงค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะทำจำนวนชุดใหม่ไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแม่ชุดนี้เลยนะคะก็เขาจะเป็นไม้ป้ายค่ะไม้ป้ายนะคะนี่อันนี้เพิ่งเริ่มฟื้นตัวนะคะต้นแม่เขา เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะสายพระเนตรอุ้ยอันนี้สวยนะคะนี่ เดี๋ยวหนูดูชื่อก่อนนะคะโอ้อันนี้สุดอลังการนะคะแต่ต้นนี้เม็ดมันจะน้อยหน่อยนะคะนี่แต่ปกติแล้วเม็ดแดงเนี่ยจะกระจายทั่วใบเลยนะคะใครสนใจนะคะสุดอลังการเดี๋ยวพาไปชมต้นลูกอีกทีนึงนะคะอันนี้ก็มนเทียนทองนะคะมนเทียนทอง ล่างเต็มคือสวยมากนะคะไม้ตัวนี้ตอนเด็กก็จะออกเขียวนะคะนี่เวลาโตทรงใบเป็นเอกลักษณ์มากค่ะตัวนี้ ก็อันนี้จะเป็นนางมัสซีนะคะนางมัสซี นี่ เวลาโตจะเข้มได้มากกว่านี้นะคะอันนี้มันเป็นไม้ที่ยังกัดไม่เต็มนะคะ เนี่ยค่ะมันจะชมพูได้มากกว่านี้อันนี้จะมีแบ่งนะคะนางมัสซีนี่จะอยู่ที่ราคากระถางละ แปดสิบบาทนะคะไซส์สี่นิ้วนะคะ อันนี้เป็นโซนแม่พันธุ์นะคะเดี๋ยวพาชมแม่พันธุ์ก่อนแล้วก็พาไปชมต้นลูกนะคะ อันนี้ก็ไก่นะคะ นี่เมื่อวานเหมือนจะพูดชื่อไก่ผิดนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะหนูเพิ่งมาเห็นตอนลงไปแล้วนะคะ นี่อันนี้สายพระเนตรค่ะโอ้โหใบแข็งด้วย อันนี้คือแบบกัดเต็มที่ของสายพระเนตรเลยนะคะเขาจะไม่เหลือความเขียวอยู่เลยนะคะสายพระเนตรนะคะอันนี้คือกัดเต็มที่ค่ะใบนี้ ยังกลางไม่สุดนะคะเดี๋ยวพามาชมอีกทีหนึ่งนะคะสายพระเนตรนะคะตอนนี้ก็จะมีไซส์สี่นิ้วราคาหนึ่งร้อยบาทหรือว่าใครสนใจไซส์ที่เริ่มกัดมาแล้วนะคะจะอยู่หกนิ้วนะคะอยู่ที่สองร้อยหกสิบนะคะ สีแจ่มมากนะคะทรงใบสวยด้วยนะคะไม้ตัวนี้นี่ก็จะเป็นพวกดาบซามูไรนะคะเป็นใบ ใบไผ่ค่ะแต่ว่าทรงเขาจะเป็นเรียวยาวนะคะเนี่ย อันนี้นะคะอยู่ข้างเสาพอดีเลยอันนี้นางวิชุดาค่ะนางวิชุดานะคะอันนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาสี่นิ้วต้นละห้าสิบบาทนะคะนางวิชุดา สีหวานมากเดี๋ยวหนูพาไปชมกอนู้นนะคะนู่นกอมุมจอเนี่ยค่ะสวยมากเดี๋ยวเดินไปชมนะคะ พอดีน้ำมันท่วมค่ะตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะก่อนข้ามน้ำไปนะคะแวะชมเรียกทรัพย์ก่อนนะคะใบกลมค่ะแล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะไม้ตัวนี้ใครสนใจนะคะเรียกทรัพย์จะมีแบ่งแปดสิบบาทนะคะสำหรับเรียกทรัพย์ฟอร์มไม่สูงค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นใบกลมเตี้ยๆนะคะนี่ค่ะอันนี้คือเทพนรสิงห์ล่างเต็มกัดเต็มนะคะเทพนรสิงห์ก็เป็นไม้เขียวนะคะเขาเป็นไม้ตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะเทพนรสิงห์ถ้ากัดสีเต็มก็จะประมาณนี้เลยอันนี้กำลังจะทิ้งใบนะคะเลยสีซีดหน่อยนี่ค่ะ เทพนรสิงห์วันนี้มีสี่นิ้วมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะยังเขียวอยู่ทั้งใบนะคะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเดี๋ยวพาไปชมอีกทีนึงนะคะ สวยมากเทพอมฤตนะคะอมฤตกัดขาวนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะพระโมคคัลลานะก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะสี่นิ้วจะอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะพระโมคคัลลานะค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นบรรดาไม้ด่างนะคะ กำลังทยอยออกดอกกันอยู่ค่ะช่วงนี้ นะคะอันนี้ก็เป็นไม้กาบค่ะกาบขาวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเสวตกุญชรนะคะตัวนี้ก็ แบ่งออกไปหมดแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาแม่พันธุ์นะคะปราสาททองอันนี้ปราสาททองถ้าป้ายจะเรียกเศรษฐีเงินล้านนะคะ ตอนนี้ที่แบ่งอยู่จะมีเศรษฐีเงินล้านนะคะปราสาททองตอนนี้หมดเลยนะคะสีเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าไออีกตัวหนึ่งเขาจะป้ายนะคะ อันนี้ก็ดาบค่ะ นี่ดาบซามูไรนะคะ นี่ค่ะแวะพามาชมจังหวัดอ่างทองนะคะจังหวัดอ่างทองใบกลมนะคะตัวนี้สีจะนั่นหน่อยนะคะ สี drop ไปนิดนึงค่ะตัวนี้ก็จะมีแบ่งต้นละห้าสิบบาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นเดือนนะคะเดือนมีนาคมนะคะ นี่เดือนมีนาคมค่ะ นะคะถ้ากัดสีเต็มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะตอนเด็กจะยังไม่ได้สีนี้นะคะเขาจะเป็นใบกลมค่ะตัวนี้เป็นตับเดือนตับเดือนทุกอันจะเป็นใบกลมหมดเลยนะคะตอนเด็กๆก็จะยังไม่พื้นจะยังไม่ขาวขนาดนี้นะคะจะเป็นสีเข้มๆมาก่อนนะคะ นี่ค่ะโซนนี้ไว้เก็บแม่พันธุ์ชุดต่อไปนะคะอันนี้จะเป็น จำได้ไหมคะตัวนี้ที่หนูแบ่งออกไปแล้วนะคะชุดหนึ่งนะคะบูไนนั่นเองนะคะบูไน ก็มีแบ่งออกไปแล้วนะคะช่วง ไม่แน่ใจว่าแบ่งออกไปน่าจะเป็นปีปีนี้นะคะประมาณเดือนเมษาพฤษภาแบบนี้ค่ะมีแบ่งออกไปแล้วนะคะบูไนใบกลมนะคะไม้ตัวนี้หายากมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวรอชุดนี้ทำจำนวนนะคะก็จะมีออกมาแบ่งนะคะอันนี้ไก่สยามนะคะ นี่ ไก่เนี่ยค่ะหน้าไก่เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะหยักๆนะคะมีเม็ดนะคะทรงเนี่ยคือทรงใบไก่เลยนะคะ โอ้หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะตรงนี้ นี่อันนี้เสร็จเอ้ย อ่าศิลาหุ้มทองด่างนะคะศิลาหุ้มทองเนี่ยเยอะมากนะคะหน้าเขาว่าเยอะมากเลยนะคะ นี่ตอนเด็กอันนี้หน้าชมพูนะคะพอโตมาเริ่มมีเหลืองเข้านะคะคือได้ลุ้นตลอดเลยนะคะศิลาหุ้มทองอันนี้ก็จะเป็นเก้าทับนะคะเก้าทับ นี่ เก้าทับนอกจากเขาจะป้ายแล้วเขากัดสีด้วยนะคะจะเห็นเม็ดสีแดงๆนะคะเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยจะเห็นแต่เขาป้ายนะคะ นี่นะคะ อันนี้ใบใหญ่มากเป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะ นี่แล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ เขาจะมีชมพูละเลือขึ้นนะคะ ใบป้อมๆกลมๆมีเม็ดแดงตัดนะคะนี่ใบนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย เนี่ยค่ะ สวยมาก ค่ะอันนี้ไก่แก้วมาลายทองนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไก่แก้วมาลายทองค่ะนะคะ สาวโพธารามนะคะ ตอนเด็กจะเป็นสีนี้นะคะ อันนี้ให้ไปต้นละสี่สิบนะคะ ด้านหลังชมพูชมพูนี่จันฉายนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ นี่นะคะ จันฉายทั้งหมดเลยนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับจันฉายโซนนี้ก็ใช่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้กำแพงแสนนะคะ ต้นละสามสิบห้าค่ะกำแพงแสนอันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะ ด่างอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างเยอะนะคะ อาจจะโตช้าหน่อยนะคะ แต่ตัวนี้ลายเขาจะสวยค่ะสำหรับเพชรเจ็ดสีด่างค่ะ ไก่อมรินทร์นะคะ ไก่อมรินทร์ต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับไก่อมรินทร์จะกัดหน้าออกชมพูนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเพชรมณีนะคะ เพชรมณี อันนี้ก็กัดชมพูเหมือนกันอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะ อันนี้จะเป็นไม้กลมนะคะนำโชคค่ะนำโชคให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับนำโชค นี่ยอดมงกุฎด่างนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ตัวนี้ยอดมงกุฎด่างค่ะ ยอดมงกุฎเขาจะเป็นพื้นเขียวด่างขาวนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดแดงด้วยนะคะถ้าด่างน้อยลงมาหน่อยนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้นพเก้านะคะนพเก้าจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ ด่างดีมากเลยนะคะ ตัวนี้เขาสมิงนะคะกัดสีแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เขาสมิงค่ะ เทพธิดานะคะ ตัวนี้เป็นไม้กัดชมพูนะคะ ใครชอบกัดชมพูล้วนค่ะ ตัวนี้เริ่มกัดมาแล้วด้วยนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคาเทพธิดาเอาไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ สีสวยมากนะคะ ตัวนี้เวลากัด นี่นะคะ อ่าโซนนี้ก็ไม้กัดสีอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นม่านนางพิมพ์นะคะ ไม้ฮอตฮิตไม้ตามหานะคะ ตัวนี้กัดชมพูได้ทั้งใบนะคะ เอาไปต้นละหกสิบบาทนะคะ ม่านนางพิมพ์ นี่ค่ะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ เขาจะกัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เวลาเปิดใบใหม่นะคะ อันนี้สุดอลังการนะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นเข้มๆแบบนี้นะคะ เอาไปอยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สุดอลังการค่ะ โตใบใหญ่ค่ะไม้ตัวนี้ อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่แก้วสวรรค์กัดหน้าแล้วด้วยค่ะ ไซส์อันนี้จะเป็นสี่นิ้วนะคะ ไก่แก้วสวรรค์เอาไปต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับไก่แก้วสวรรค์ค่ะ สาวเมืองสิงห์นะคะ สาวเมืองสิงห์อันนี้ก็ไม้กัดชมพูเหมือนกันนะคะ ตอนเด็กจะออกสีเขียวอ่อนนะคะ นี่อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะ สาวเมืองสิงห์ นี่ค่ะให้ดูกลุ่มนี้นะคะสีแจ่มมากพอเม็ดขึ้นนะคะเขาก็จะโทนไม่มืดแล้วนะคะจะออกแบบว่าเม็ดสีออกมาเลยนะคะอันนี้เป็นมนกิตติยานะคะมนกิตติยาต้นละหนึ่งร้อยบาทเป็นทรงใบยาวนะคะสีแจ่มมากนะคะตัวนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นเพชรชมพูนะคะเพชรชมพูต้นละ หกสิบบาทนะคะเพชรชมพู นี่นะคะสวยมากอันนี้เทพอักษรานะคะไม้ตัวแลในอดีตนะคะเทพอักษราอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะด่างสวยค่ะ คุ้มทรัพย์นะคะไม้ฟอร์มเตี้ยค่ะตัวนี้ต้นละหกสิบบาทสีแจ่มมาแต่เด็กเลยคุ้มทรัพย์จะออกโทนแสดๆส้มๆหน่อยนะคะอันนี้น่าจะเป็นไม้แผงนะคะหนูไม่แน่ใจตัวไหนสีสวยมากเลยใครสนใจนะคะเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสีออกเหลือบๆแล้วก็เม็ดชมพูนะคะนี่ อ๋อมีเม็ดชมพูด้วยแดงด้วยนะคะใครสนใจเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะลูกไม้รหัสงองูนะคะเอาไปต้นละห้าสิบบาทค่ะดาราสวรรค์นะคะดาราสวรรค์ อันนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะดาราสวรรค์ไม้ใบหยักนะคะแล้วก็จะมีเม็ดแดงๆนะคะกระจายทั่วใบเลยอันนี้จะเป็นมณีเมืองนนท์นะคะเป็นตัวแผงนะคะแต่ก็ป้ายด้วยนะคะแผงด้วยป้ายด้วยค่ะตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเป็นไม้ที่โตแล้วจะใบใหญ่นะคะมณีเมืองนนท์ปีกินรีนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะปีกินรีค่ะอันนี้พรพุทธะนะคะราคาสองร้อยบาทนะคะสำหรับพรพุทธะก็จะเป็นไม้โทนเหลืองนะคะ เหลืองเปิดค่ะแล้วก็มีเม็ดด้วยนะคะ นาลีบูรพานะคะอันนี้เป็นไม้ป้ายชมพูค่ะเอาไปต้นละแปดสิบบาทนะคะนาลีบูรพา ไก่สมพงษ์นะคะไก่สมพงษ์ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้อยู่ในตระกูลไก่เหมือนกันนะคะแต่อันนี้จะเป็นไม้ใบใหญ่นะคะ รัตนรุ่งเรืองนะคะอันนี้ด่างสวยเลยนะคะขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะรัตนรุ่งเรืองไม้ด่างชมพูค่ะเนี่ยค่ะอันนี้กันหาชาลีนะคะต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะไซส์สี่นิ้วค่ะอันนี้พญาหงส์นะคะพญาหงส์ต้นละห้าสิบบาทค่ะพญาหงส์ก็จะเป็นไม้ใบยาวนะคะทรงใบออกเรียวยาวหน่อยนะคะตัวนี้ออกโทนสีส้มๆค่ะนี่ค่ะอันนี้ไม้โทนเข้มเลยนะคะ เกือบจะดำแล้วค่ะตัวนี้นะคะ นี่ อ่าอ้าวลืมชื่อนะคะ ตะวันชิงภพนะคะตะวันชิงภพค่ะ อันนี้ทองประกายแสนนะคะ สีเขาสวยมากนะคะไม้ตัวนี้ใครสนใจตอนนี้มีแบ่งสองไซส์คือห้าสิบกับแปดสิบนะคะกาสีมาแล้วทั้งคู่นะคะเขาจะเป็นไม้ออกโทนแสดๆส้มๆตามชื่อเขาเลยไก่แดงนะคะเม็ดละเอียดมากนะคะเวลากัดเต็มนี่คือเม็ดจะถี่เลยนะคะตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้ว เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นดารานพรัตน์นะคะไซส์นี้สวยมากนะคะดารานพรัตน์เขาเป็นฟอร์มเขาเรียกไม้ประกวดนะคะตัวนี้มีทุกสนามนะคะติดรางวัลทุกสนามเลยเป็นไม้ทรงสวยค่ะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้เป็นหน้าต้นฉบับนะคะฟอร์มไม่สูงค่ะอันนี้ตับวีรชนค่ะนายเมืองนะคะนายเมืองจะเป็นไม้โทนชมพูนะคะอยู่ในตับวีรชนแล้วก็มีเม็ดขาวๆขึ้นมาด้วยนะคะตอนนี้หนูหมดนะคะเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงจะมาแจ้งนะคะ อันนี้ทศกัณฐ์นะคะตอนนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะทศกัณฐ์จะอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับทศกัณฐ์ไซส์สี่นิ้วนะคะ นี่โทนนี้ก็จะเป็นโซน กอเบลเลอร์เลยนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ยักษ์นะคะ ปักหลันนะคะ นี่ปักหลันยิ่งโตยิ่งสวยค่ะไม้ตัวนี้มีเม็ดด้วยนะคะแล้วก็ ก็จะมีป้ายด้วยนะคะ นี่ดูฝักพลอยชมพูนะคะ แบบเต่งแล้วค่ะใกล้แล้วนะคะใกล้จะ ใช้ได้แล้วนะคะ นี่อันนี้ก็รามมาศูนย์กำแพงแสนแล้วก็ชาละวันนะคะตัวนี้ เนี่ยค่ะอยู่กันเป็นกลุ่มสวยมากเลยก็ถ้าใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะจดชื่อจดสายพันธุ์ได้เลยนะคะโทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝนกำลังจะมานะคะก็ฝากกดติดตามช่องสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ลามาซูนสวยมากนะคะใบยาวเลย